ครับ
ดูครับขยับขยับ ขวาไปไม่ถึงเสียบขวา
โอ้ย ยัดไส้เม็ดนี้ครับ ไก่ฟ้าต่อไปสองแรงกับพาแยกออกมา คงเดินเข้าหาไก่ฟ้าวางแข้งขวา แสนเหลี่ยมพลิกแม่
เดิมพันเขาไม่สู้
ปุ่มตายปียกขวาขวาแล้วหมุนนะครับ
แค่นั้นเองเดี๋ยวพี่โทรไปคุยกับพี่ก๊อฟเอาเลย
เหลี่ยมตัวนี้ใช้ได้เลยครับแสนเหลี่ยม
นั่นเองเดี๋ยวพี่รอคุยกับพี่ก๊อฟเอาเลย
ไก่ฟ้าวางแข้งแข้งแรกไม่โดนแข้งสองนี่แม่พอเข้าไปโดนเข่าครับ โอ้วางแข้งนำร่องไปก่อนนะครับแข้งของพลังไก่ฟ้าโยกมาจับในแสนเหลี่ยมยัดไส้เข้าไปแล้ว
ดูครับ
ต้องขยกขยาวแล้วครับ ไก่ฟ้า โอ้ยวิ่งมาชนตอก็ดีแม่ โอ้โห อาศัยจังหวะนะครับ ไก่ฟ้าขมอนหลุดไปว่าโดนพยายามจะวางแข้งเขาจับนายเด้งเข่าขวาใช้โครง เด้งมาเด้งพื้นนะครับ พยายามจะวางแข้งแล้วยังโอ้โหเนี่ยครับลูกนี้ครับ ลูกดักจังหวะ เสียบยัดไส้ของแสนเหลี่ยม ระบบ
ดูครับขวาไปไก่ฟ้าไม่ถึง
เราไปล่อเชือกกำลังแยกออกมา นี่ออกทางน้ำมันเยอะ แข่งยาวๆไก่ฟ้าใส่ไปสองแค่เป็นคนจับในได้โอ้ ล็อกแล้วหมุนหมุนเป็นลูกหางอะไรประเภทนั้นแหละครับ แสนเหลี่ยม ดูครับ จุกจิกไปเรื่อยครับ ยังเจาะไม่เข้าแข้งของไก่ฟ้าหลุดแล้วโดนนะครับ พยายามพิงกำแพงกำลังแยกออกมา ด้วยแข้งโอ้โห ยังขวาล่างแต่ว่ายัง แต่พอง้างมาได้เห็นหมดเลยครับ อาวุธ เดี๋ยวจะสาวมาได้ หลักทีเดียวกระเด็นกระดอนไปตาแดงผลักมาเลยครับ หมดยกสุดชูมือไปที่น้ำเงินมุมน้ำเงินครับแสนเหลี่ยมเพชรหนองกี่ชนะไปโดยคะแนนครับประจักษ์ชกกันชก